กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เชิญพรผลรวย
ค่ะปู่ มื้อนี้ พาลูกชายมาตามตัวเลข ทั้งโค้งแรกทั้งโค้งสุดท้ายร่วมกันไปเลยนะคะ ปู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ
เอาคลิปเดียวเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
คลิปเดียว เอา6ตัว เลขหลัก6ตัว
จ้าปู่เดี๋ยวเด้อค่ะขน่อยจดก่อนค่ะมีตัวใดแน่ค่ะเลขหลักปู่
หนึ่งหลัก แถวแรก8
8
8
9
9
9
3
3
ค่ะ
6แถว 2 6 0 7
6
6 0 7ค่ะปู่
เลขเด่น
ค่ะ
เด่น8กับ9
เด่น 8 กับ 9
วิ่ง8
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจับคู่ได้
จ้า
ครับ
จับคู่8 3
8 3
8 3
8 6
8 6
8 0
8 0
8 7
8
ครับ
7
แล้วก็9 3
93บอกค่ะปู่
9 3
ค่ะ
9 6
96ค่ะ
ครับ
9 0
เท่าไหร่นะคะปู่
9 3 9 6 ก็9 0
อ๋อค่ะ
90
แล้ว9 7
ค่ะ
97
นี่บนนะ
อันนี้บนนะคะปู่
จ้าบน
ครับ
เน้นไปที่86
ค่ะ
ครับ
86ก็97
ครับ
ค่ะ ค่ะปู่
โอเคนะเลขล่างเลขล่างเลขเดี๋ยวแถมเลขล่างให้สัก3หาง
ค่ะปู่
ครับ
เลขล่างจับคู่เลยบ่เอามันเอาจับคู่เลยเอา31 71 94
3 1 7 1 9 4ค่ะปู่
31 71 94
จ้า
ค่ะ
ครับ
เน้นไปที่94กับ31
ค่ะเน้น 94กับ31ค่ะปู่
ครับ
จ้า
จ้า
บนตัวเน้นได้แล้วเนาะ
ตัวเน้นได้แล้วค่ะปู่
ครับ
86กับ97
จ้า
ครับ
โอเค
มีซ้ำนี่ดอกค่ะปู่
มัก อยากเสี่ยงไอ้สามตัวสักหางวะสองหางวะ
เอามาเลยค่ะปู่
เรื่องเกิดการเน้นแค่86นั่นนะหนึ่ง หลักร้อยหนึ่งก็ศูนย์น่ะ
หลักร้อย
ครับ
086กับ186เนี่ย
086
หลักร้อย1กับ0แล้วก็3ตัวปู่จำให้เป็น086ใช่ไหมลูก
อืม
ครับ
086 186
จ้า
186
186
สองหาง
จ้าปู่
ครับ
ค่ะ
กันเน้นเน้นกันเน้นเน้นกับบนนะ
ค่ะ
ครับ
บนนี่ผู้มั่นใจว่าบ่หลุด
ค่ะปู่
เพราะดื้อ เลขที่มันสิมีอยู่ ที่บ่ขาดแน่ๆ เลขบนมันสิมีอยู่3 6 7 8 9 5ตัวเนี่ย มีแท้คู่หนึ่ง
3 6 7 8 9
จ้า มีคู่หนึ่งแท้เนาะบน
อืม ค่ะ
ครับ
ทันแต่ตัวใดปูจับให้บ่เหมือนกันกาว่ามันตกมันพลาดจังไดก็เบิ่งเอาพิจารณาก่อนเบิ่งเด้อ
จ้าปู่คะ
ครับ
บางทีปูก็พลาดอยู่เรื่อยๆอยู่
ค่ะ
ครับปู
ค่ะปู่
ไปหาตัวนี่บ่รู้แต่มีแท้
หาตัวนี้บ่หลุดเนาะค่ะปู่เนาะ
มีแท้บนมี ติดแน่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้ถ้าว่าอันนั้นเพิ่นเอาไปจับเองก็ได้เนาะแม่นบ่ค่ะปู่
แต่เอาไปจับมันเองเลยบางทีปูจับอาจจะบ่หมดบางทีปูอาจจะบ่มักตัวนึงมันอาจจะหลุดรอดไป
ค่ะ
ครับ
งวดบางหันปูให้ เด่นไอ้7กับ6ปูกับปันว่ามันบ่มานำกันปูให้ไป นั่นว่าบ่ได้จับคู่ไอ้6 7มันก็มา6 7นั่นน่ะ
ค่ะปู่
ครับ
แต่คิดว่ามันสิมาตัวเดียวให้วิ่ง ไป7 6จับบ่ได้จับคู่จับนักไป งวดที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ปูไปจับมาไปหา7เป็นเน้นหาเน้นหา
ครับ
ค่ะ
7ปูก็เลยไปหา7 หา7 7 หาเช่นนะมันรุดไปเลย
ค่ะปู่
ครับ
งวดนี่8กับ9อ่ะปีหน้าดีๆปูว่าบ่รุดต้องติด วิ่ง8นั่นนะ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
8กับ9
การสายวิ่งก็วิ่ง8นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้า8กับ9ก็เบิ่งดีมันอาจจะเกาะกลับมากันได้เบิ่งให้ดี
ค่ะปู่
ครับ
แต่ตามสูตรปูแล้วกันสองตัวมันสิมาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งก็สิบ่มามันก็เปลี่ยนไปตามสูตรเนาะ
จ้า
แต่ปูมากับปีหน้าเบิ่งเอา
ครับ
ค่ะปู่
มันเป็นแนวทางมันบ่ปูก็บ่ให้รู้แล้วรู้เฮ็ดไปตามแนวทางสูตร
เฮ็ดตามสูตรแล้วเนาะปู่เนาะ
ว่าเฮ็ดไปตามสูตรแนวทางสูตรมาว่าจังใดก็เป็นก็เป็นแนวทางบ่ได้รู้บ่ได้เห็นมันสิออกอันใด
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
ก็ปูว่ามันหวยฝันบ่แม่นหวยหนังหวยนิมิตอีหยัง
ค่ะ
ปูหวยสูตรอย่างเดียว
จ้าปู่
ครับ
ครับปีหน้าเบิ่งตัวใดมันไปเข้าครับสำนักใดสิว่าเคยที่นั่นนั่นมันตรงกันตัวใดก็เน้นตัวนั้นก็ได้
จ้าปู่
ครับ
ค่ะ เบิดแล้วแม่นบ่คะบัดนี้ปู่
จ้าหมดแล้วคลิปเดียวทุกเลย
เบิดแล้ว อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะมื้ออื่นบ่มีแล้วแม่นบ่ปู่เนี่ย
จ้าผมมีแล้วมื้ออื่นรอฟังอย่างเดียว
โอ้ค่ะมื้ออื่นรอฟังอย่างเดียวนะปู่เนาะ
<laughs> จ้า
ค่ะปู่ค่ะ เอาจะสิเอาไปลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมก่อนเนาะค่ะปู่
จ้าจ้าเลข เด่นเลขวิ่งปูบ่ค่อยหลุดหรอกตามที่ผ่านมาแล้วงวดว่าอ่านกับเขา ไอ้ปีหน้ากันเบิ่งดีๆ
ค่ะ
ครับ
แต่ขนาดว่าขึ้นได้ก็ ที่6โตน่ะโอ้ที่สุดล่ะ เป็นเลขหลัก
ชั่วที่ ค่ะเลขหลักในนี้บ่พลาดเนาะปู่เนาะ6ตัวนี้เนาะค่ะ
นะ บ่เคยหลุดนะ บนนะ
จ้า
ครับ
ตั้งแต่ไหมานี่งวดที่7นั่งตั้งแต่ออกช่องมานี่
ค่ะปู่
งวดที่7ก็หลุดงวดที่5เทีเดียว
ค่ะ
ครับ
สี่งวดเขางวดที่5หลุดงวดที่6ฟังอ่านกับเขางวดนี้งวดที่7
จ้าปู่
ครับ
ก็ลองเสียงเบิ่งกันบ้างก็ได้เด้อบนน่ะ
ค่ะ
เบิ่งเรื่อยๆก็ลองเสียงเบิ่งติดที่ใบบ้าง
ค่ะปู่ ค่ะ เอาเบิดซ้ำนี่บ่ค่ะปู่
จ้าเหมือนแล้วจ้า
ค่ะปู่ค่ะค่ะเดี๋ยวก็สิเอาไปลงให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะปู่เนาะ
จ้า
จ้าปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะ
กราบนมัสการคร
นะเจัริญพรจ้า
บ
สาธุค่ะ
สาธุขัอให้สุข
คร บ
ค่ะ
รักกันเด้อ
จ้า
ครับ และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดในโค้งสุดท้ายของปู่โกสัมพีนะครับ เลขหลักนั้นก็มี 8 9 3 6 0 7 นะครับ ส่วนเลขเด่นนั้นก็มี 8 แล้วก็ 9 นะครับ เลขวิ่งเป็นเลข 8 ตัวเดียวนะครับ แล้วเลขบนนั้นก็มี 83 86 80 87 93 96 90 แล้วก็ 97 นะครับ 86 กับ 97 นั้น ปู่โกสัมพีนั้นเน้นเป็นพิเศษนะครับ ส่วนเลขหลักร้อยนั้นก็มี 0 กับ 1 นะครับ เลข 3 ตัวนั้นมี 0 8 6 แล้วก็ 186 นะครับ ส่วนเลขล่างนั้นก็มี 31 71 94 นะครับ 31 กับ 94 ปู่โกสัมพีเน้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีเท่านี้นะครับ ตัวเลขของปู่โกสัมพีในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ